กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุขุสุคนเด้อ วันนี้ก็พาลูกสาวเอามาให้มาหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเมื่อกะ พากันมาหาคุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย คุดจิหล่อเมื่อกินแรงเนาะ
ตัวใหญ่กับเป็นปีกกับตัวน้อย
ใหญ่แล้วบ่ พากันคุดจิหล่อแล้วก็สิพากันเมื่ออะไรพี่น้องยันฝนตกห้ำเนาะ ได้อยากโตแล้วมิวกี้
สี่ตัวนี้เลย
อ่าเป็นปีกเลย
เออ
อ๋อไหนพี่น้อง เริ่มใหญ่เนาะจิรอกะ มิวกี้ได้ยักตัวเลยมิวกี้เนี่ย
บ่ได้ซื้อ
ฮะ ทุจ่าแล้วทุจ่าปลาลุงแล้ว
จ้าปลาลุงไว้ไหม
สวัสดีค่ะ
ตบมือช่วยๆลูก
บัดดีจ้า
หันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้าเบิ่งโทรศัพท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เฮ้ย
ถือเอาของ
ถือของ
เอา
เออ มีขัวอยู่บ่
นี่โอ้โหลายนี่ที่ออกมาพูดอยู่เนาะ
เริ่มเป็นปีกแล้วเลิกอยู่บ่
บ่เลิกมาได้ได้เลยคุย
อืมได้ขัว
สบายดีเด้อพี่น้อง อันนี้มาขวัดกินบ่อนทันบ่ หน้าเขาเหนียวพ่อได้มีใดเขาบ่ได้พูดเพราะพิลึกพิโล บางหม่องมันมีแต่ได้ปานนี้นะอึดแท้ๆได้จะพูดตั้งแต่มันน้อยๆ
อยู่แถวบ้านขัวบ่ได้อึดถ้าดูขุด
ดูโคกบ่
อืม ตามนนเอ่งนนหยัง
แม่เห็นยังอ่ะ
นี่
ยังยังยัง
คันตัวน้อยมันก็ต้องมาเป็นปีกตัวใหญ่ก็เป็น
อืม มันให้ปีกแต่ตัวตัวใหญ่นะเนาะ
ส่วนมากอันตัวเป็นปีกลายกว่าเลยนะ
อืม
ตัวโบเป็นก็กำลังจะเป็น
ตอนนี้เราขุดไปป่นไปเจียว
เออ
จอนนี่อยากกินก้อยพี่น้อง
ได้บลายกระป่นมักตีนอ่อนนี่บ่มันกระป่นแซ่บเลย
ซื้อเสียมมาสองอันเนาะนี่
นั่น
มาขุด
ตัว
ขุดซอยกัน มันหาขุดบ่เห็นบ่จ๊ะอยู่ฝั่งนั้นบ่จ๊ะ
เมื่อได้มาก็หาขวดกินเอาไปนั่งของค่ะ
อืม ถือของเร็ว
นี่ได้ออกมาคุด
เอ้ยเป็นคนถือของ
ก็พี่บอกนะ
หน้าก็บ่เศร้ายักเถื่อ
แม่นย้ำน่ะมันลายเขาได้เห็ดในส่วน
ใช่ใช่มือไทย
เห็ดยังลูก
มือไทย
จักว่าอย่าง
มือไทย
แม่ว่าอีลาว่าอย่าง
ยังมือไทย
อย่ามือใช่คืออย่าง
ฮะขอให้ให้ยัง
เออ
ขอเห็ดยัง
ให้ยัง
ขอถ่ายคลิป
พอถ่ายคลิปเบิ่งอีหล่าถือของอยู่เบิ่งอีหล่าหาคุจิรอ
ต้นนี้คือสิเลิกว่ะ มันดินทรายแบบมันอันนี้เห็ดเลิกนะ อ๋อ เลิกอุริรอตัวนี้
จะหน่อยป่งปีกนี่จะ เจ้าก็หาคุดแตกแตนและแถวบ้านหาคุดจิหล่อขายแล้ว
ตัวนี้จะเบิ่ง
เฮ็ดปีกเลย อืม
ใหญ่
ส่วนล่างอยากเป็นปีกเป็นคุโตเลย อยากหาคุดซอยกันที่หน่อยพอได้
มามามามันอุ่นสบาย
พอได้เมื่อป่นเมื่อแจว
แค่นั้นให้มัน
เพราะ
เออ ส่งขายาวกับบ่ใส่เนี่ยก็ยุ่ง กัด
มาไม่ มาก็ฝัดกินพอมาเนาะ
ไปถือไปของผู้ไปทางนี้ ผู้ทางหน้าหลายขัวอยู่ ผู้ทางผู้ทางห่มตะกบผู้
เอาน้ำขวดในคุม
เออหมาขวัด
คุมแม่คุมหมอ แม่คุมหมอ
ฝัดกินทันบ่ว่ามา
ผู้เทต้นบกน่าสิคุยหลาย
บอกค่ะ
บกบกผู้ มีว่าท่านน่ะ ถ้าบ่มีออกนอกปะ
ออก ออก
พี่ออกมาทางนี้ไหม
ออกน้ำผอมว่าจะแปลนะ
พี่มาทางนี้จังแปน ไปยัง
แม่ช่วยกันหน่อย
เออต้นกล้วยน้อยผู้ย่างเอาทางผู้
คุณตัวนาย คุณตัวนายอี
ไปยัง ไปย่างไป ผู้ย่างออกทางประตู ไปย่างย่าง พี่พี่ออกทางนี้ นี่แต่ประตูนี่ พี่ไปทางนี้ พี่ย่างไปทางนี้ไหม ไปพุ่นไปน้าแม่พุ่น
พยายามขอหน่อยนะ
อืม
อะไรให้
เอากินเหล่อด้วยนะ เป็นปีกนะ คือเอาทรายมันที่หลบคือเอานี่จะกระง่ามันรุดกิโลออกหมด นี่นี่หิวเอาทรายมันนี่ นี่นี่
อืมถือเอาทรายมัน
เออป้าตัวนี้เออ
อ่าหมักบวบหมักบวบห่าวก็ถือมานำ
มันงามัน
ทิมเออ ถือเอาแต่ของไพ่เอาของนะ
นะ เอาขอบด้วยงานไทย
อืม
และงานไทย
ใหญ่เมื่อเที่ยงแล้ว
ใหญ่มาเถียงเดี๋ยวนั่นหาได้พอไปใหญ่งัวกัน หาหลอกคุดอยู่ตามแคมหน้าพี่น้องเลย มีขัวอยู่บ่
เลาะแคมไปทางครบถุงหม้อกับมือ
เมื่อกี้ก็แล่นไปแล่นมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็แล่นเมื่อเที่ยงนี่ก็แล่นลบมา
เพิ่นบ่เมื่อยแล่นเนาะ ไปลงมาเนาะ
ระวังน้ำเสียมเคาะหัวนะฮะ
ต้องนี่ตำกกอันนี้ค่ะ โตหมุกได้ตำกกอันนี้ ทันแบบนี้ ก็ได้แก้วกินกับผักบุ้งลวก
เนี่ยมันเนี่ยมันครบมือ
คือเอาของ
แล้วถือเอาของนะ
เอาของหามามันได้กิน กินที่หลอกนะ
เออสีหมอกเบิ้ง
เอ้าแต่ว่าบ่ได้
เอ้าฝนนี่เนี่ย
เอ้าคนนั่นแหละ
โอ้โหอ้าว
กินที่หลอกแล้วนี่
น้ำเกาะขา
หล่อมันอยู่ตามแถว ป่าแล้วบอกอันนี้เอ้าเคยจะหลอกเปิดให้ยังมันสิเต้นไปฮะลูก มันทางแตนนั่นนี่เหรอพ่อแห้งอยู่
เปลี่ยนเสียมให้หาคุดที่เราได้ซองโตเสียมบ่เข้า
จะไปเปลี่ยนมาเลยนะคะ
นี่ขี้กินบ่ขวดจีรอ ฮะ
โนโน
ผมกินขวดจีรอจะกินยังสะ บ่
เอ้าหมูเห็ดหรือแม่อีกินต้มไก่
<laughs>
ที่ไปอยู่กับว่าของบุญ กินไม่หลอก
ต้มไก่ข้างหน้าบ่เศร้า
มากินไม่หลอกเลยแล้ว
พี่ว่าเบิ่งข้างหน้าเห็นไหม เอ้า พูดไปพูดมาผมเห็นออกแล้วบ่จ๊ะ
แม่ แม่แม่ แม่แม่
เออ
แม่แม่
นี่มาเอาที่หล่อวะนี่
แม่แม่
เอาที่เราแล้วแม่ไหม
พ่อพ่อ
เออ
แม่พ่อพ่อ
เอาดิ เอาของมาใส่
เอาที่เอาของนะ
ฮ้อนเอาแท้ๆเอาพ่นแท้ๆนี่นะ งัดใส่จับดีๆมันจะครบมือจับดีๆ เอามาแม่เอาใส่เองวะ แม่ว่าแล้วแม่ใส่ให้เอามาแม่ใส่ให้
มันดีดมือมา
ครบมือ มองอ่ะฟ้ามันหล่น อยู่ใกล้ได้บนแม่คุดนี่ไม่ต้องเห็นตรงดิน
ออกกับบ่จักมาสิ
คำคุยมันยุบลายมันออกนะ นั่นมันตรงตรงมาเห็ดอยู่ป่าโน้นๆแบบนี้
เอาลูก เดี๋ยวเอาผมไปอยู่โอ้ยหอนเอาแต่เรื่องเมื่อกี้ พอได้ไหมกินนี่นี่
แม่ แม่แม่ แม่แม่
เอาใส่จีรอนี่
พ่อพ่อ
เออ
เอามาของมา
เออให้ว่ามันครบมือใช่เลย
คือทรายมันพุ่นนะมันสิลดงามันค่ะ ฮ้อน เอ้า
อ้าวโหไปทางต้นมะขามมอปะ
เลาะไปทางกกสมองหรือป้าไปพูดอันนี้ก่อน
พายย่างไปทางผู้
สมัครคือแค่นะ
มาพี่มาพี่ นี่นะที่หลอกควายนี่ไว้นี่ไว้ ที่มีอยู่สองสามควายนี่ไว้ มาเด้อมาเด้อ
เออเออ
มาเร็วมาเร็ว
ย่ามันยกๆนี่ก็เล่มกว่า ยืนเกเรอยู่อ่ะอ่ะจิโร่นี่นะ
อืมควายนี่
พูดดูกูต่อกัน มิวกี้ มาไว้มาไว้คนซื้อของก็ได้มาไว้ ที่ว่าทรายมันพูดจะได้งามันขวะอันนี้ จะได้งามันขวะจิหล่อไปเบิดเลย
เขาเลิกเขาเลิกเขาได้กี่หลอกอะ
โอ้ ฮ้อนเด้ เอาไว้หนูไว้อะ มาหากดลักงัวก็เลย ย่าย่าลักงัวเด็กมันถึกง่ะ
อ่าในมาจีรอน้ำพ่อเร็ว
เอาของมาใส่จิหล่อน้ำพอปะ
ไว้เนี่ย
หากดลักงัวไอ้ตัวนี้ เห็นแล้วมันเสียค่ะ
เอาไว้มาไว้ เมื่อยละบ่จากเมื่อยละบ่ เมื่อยเลาะละบ่ บ่เปิดบ่เปิดเองว่าสิออกบ่เปิด
ใครอยากมีแล้ว
ลูกควายนี่
เอ้า ไป มาอ่ะ คุณตัวไหนกัน ฮ่า ว่าจะน่าแดด
ได้บ่ แล้วมันครบแล้วมันครบ ไม่ครัวอยู่ในเงางิ้ว เนี่ยใส่เสย อาเกีย
ป้าถิ่นหมวกเลย
เกียที่รอนี่
ถิ่นหมวกอยู่ทางออก
ที่รอน้ำพอเร็ว ไม่ใช่ล่ะ เอามาที่รอนี่ <laughs> เมื่อยแล้วบ่
ที่บ้านเห็น
ขี้ข้านเลย เมื่อยเลย ที่เราเมื่อยเลย เห็นบ่เนี่ย ที่รอนี่
เอา
เอาของมา
ออกเอาออก
เออเลือดออกเอาของมาใส่ คือของมา
ตัวใหญ่
เออ อีลากินบ่ขวดจิหล่อ
โน่
โน่ นิกกี้สิกินยังสะ
เนี่ย
แต่เก่าคือกินก้นจิหล่อขวดจิหล่อ
พ่อ
หื
ตัวใหญ่
แต่เก่าคือว่ากิน
อันนี้ลูกนี่ บอกมันจะจอบผูก
นอนนอน
เออบักหมอกบักหมอก หมอก ไป สีหมอกสีแม่ อืม อืมหมักสมอน้อย หมักสมอกำลังเป็นหมากน้อย คำพูดน้อยๆหรือต้นน้อยๆนะ แถวนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่
ห้ามใครกิน
อืมมันคาย มันบุกินมักสมอดอกมา มันผาด มันขม นี่อ้าวทันเลย
กินเลย กินเลย
หิวเอาทรายมันติละลูก นี่นี่หิวเอาตัวนี้ เออ เออ
กินข้าวแล้ว
เออ
ข้าว ข้าวตัวเสียงยังนะ
ตัวจนใหญ่งูอะ
ที่เสียงยังนะ เสียงหน้ายังนะ
ที่ถือของ ลูกมันละว่าห้องหานะ เด็กงัวสิโบข้าวเลยลูกจะใครหัว
แม่
อย่าขึ้นยังลูก โอ้ อยากขึ้นงัว แม่อยากขึ้นฮะ บ่าวอันนี้ฮะเขาก็เอาออกไปนี่ใดอยากเข้ามาอีกเลย เขาก็เอาออกไปบริเหิงนี่ มิวกี้แม่อยากขึ้นอยากขึ้นงัวตัวน่ะโอ้ยพอดีมันโดด มันบ่คือควายได้ลูก เลี้ยงควายคือตะกี้เด้ให้มิวกี้ขึ้น ตะกี้จุ๊บข่อยบ่ได้มีงัวมีแต่ควาย
ขึ้นบ้าน
เออ
ขึ้นดังมา
มันขึ้นบ่ได้พอดีมันโดดพอดีมันโดดมันตื่น มันโดดพอดีเมื่อกี้ตก มึงน่าจะขึ้นลังงัว
เอามาค่ะมึงอยากเข้านะ
เออเออขึ้นอ่ะ
เห็นไหม
ขึ้นตัวนี้ แม่อยากขึ้นตัวนี้ แม่อยากขึ้นตัวไหน
เออเดี๋ยวให้พ่อจับให้ขึ้น อ่าน
ห้าม
เข้าอีกเลย
เอาเลย ลมมัว
มันยังไม่ได้เข้าที่เช้าหนึ่งวัวแดง
ยี่สี่สี่เจ็ด เอาแมนด้วย ห้าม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 เลย
บ้าวอันนี้ก็
ห้าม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  เข้าเข้าเข้าอีกเข้าอีก อยากเข้า
เบิ่งน้ำมันเถอะกันนะ กินข้าวนะ ตอนนี้ก็เช้าคุดแล้วเนาะพี่น้องครับตกไก่กะ ยังมาท่านค่ำกะรอมากินอาหารพี่น้อง ไก่ก็ไม่ได้ไปหากินใส่เนาะหากินแต่น้ำพระเจ้าพี่น้อง ไก่ก็มีตัวจ่อยๆเนาะพอนอน นอนในคอกยุงลายพี่น้องยุงลายยุงกินน้ำแน่ แต่ละโตกับตาตูบตาโปไก่กะ ผมที่รอพี่น้องได้จากโต
หลายตัวอยู่เลย
สั่นเนาะสั่นลงดู
พอได้ปนนะ
อืมพี่น้อง
มันมืด มันแน่มันก้อนอยู่เจนะ
อืมแต่อยู่พอเจียวเนาะเจียวใส่เห็ดเฟืองยอดแซ่บเนาะ
หืม
จีจีเห็ดเฟือง ก็มาเจียวใส่
หอดอยู่เป็นสาวลายโตอยู่เลย
ใส่จีรอ อย่างในซุปหน่อไม้
ทำไม
แนวทา มันมีขี้เกลือปลาแล้วก็สิเมื่อเลยพี่น้อง ยันฝนตกห้ามเนาะ เดี๋ยวจะไปตักแหนออกจากบ่อกบเนาะเอาไปใส่บ่อปลาดุกอันนี้เป็น โคมน้ำพี่น้องเอาไปให้กบน้อยมันง่อยเนาะ ให้กบง่อยอ่าขึ้นง่อย อันนี้ก็เริ่มเป็นแล้วเนี่ย สีแดง เอาฝีมือกะฮะเพื่อปูเพื่อปลาแล้วก่อนพี่น้องจากฝีมือนะ เอาเคลียร์บอกครบก่อน เออเอาในผักเกษตรมาใส่เริ่มมานั่นแหละเนาะขึ้นแล้ว เดี๋ยวมารอบหน้าได้จะเอามาใส่อีก ก็ได้ให้หอยส้นให้ปลาส้น เริ่มกบลูกกระรอก เริ่มกบเห็นบอกเห็นบอกขึ้นมาเห็นบอก เห็นบอก เห็นบอกกบน้อยเห็นบอก
หัวมันนั่นน่ะ
เป็นตัวเลยแหละขึ้นมาได้งอยนั่นนะ
เออ
จะเสียโคมหน้าไหมเพิ่นขึ้นงอย ขึ้นไปแล้วแถวขอบแถวเจ เต้นโดดลงน้ำ เอาโฟมนี่นะมาให้เพิ่นขึ้นง่อย
บักหมองอย่าเฮ็ดให้แย่งสิขาด
โตก็ยังเป็นลูกฮวกอยู่
ตัวนี้คือเขียวเนาะแน่น้ำเจ้า
อืมเพราะมันอยู่ห่มเนี่ย
เออ ตัวปลาดุกก็ลายตัวตัวปลาเค็งหายฉาบชุน หอยกิน มันขุบย่างบักซีหมอกนี่ฮะ ขุบ เขียดอยู่ในนะผู้บอกให้แย่งสิขาด
ใช่บ่ปลาดุก เลี้ยงไว้หลายๆพี่น้องพอได้ให้ พอได้ให้หอยกิน
มันละลายแล้วก็ยุบไปให้มันกินน้ำ
อืมมันละลายก็ตักตักแล้วก็ไปให้ กบใหญ่ก็สามารถให้กบกินได้เนาะ
มีติดหลังมีแหละ ตัวเป็นละหวก
แล้วพวกนิ้วบางอย่าง
ก็จะตักเลิกมันละหวกเข้าไปนำ
ตัวมันเป็นเป็นตัวกบแหละ
เบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆดูตัวใหญ่อยู่บ่
นี่ดิยังไม่ได้ตั้นหาง
อืม
ตัวเป็นตีนขึ้นหมดแล้วเริ่มขึ้น
เด้ตักเทใส่กล่องโฟมแล้วยังไปใส่ทำไม
รักขึ้นเลย เป็นกบเนาะ
ประตู
ตอนนี้ก็ตักแหนออก เบิดเลยพี่น้องเลย เอาโฟมน้ำมาใส่เนาะเวลากบตัดหาง ให้เพิ่นขึ้นง่อยพี่น้องเลยให้เพิ่นขึ้นง่อยอ่ากล่องโฟมเนาะ เวลาเมื่อได้ว่างๆพี่น้องเลยสิมาหาเสียหญ้าเนาะเสียหญ้าให้มัน ให้มันเป็นแปลนพี่น้องเลย แปลนอย่างสิได้เลี้ยวเห็นโตกบโตเขียดแน่ เพราะว่านี่ย่าน งูเข้ามากะเขาเลี้ยวบ่เห็นเนาะ ให้แบบเห็ดแบบเป็นแปลนเลยพี่น้องเลย มันนี่ก็ตักเป็นแหนออกพี่น้องเลย เดี๋ยวคำๆจังหน่อยเนาะจากสีให้อาหารกบอาหารปลา เนาะกับสีผ้ากันเมื่อเลยพี่น้องญาติฝนตกห้ำเนาะ เอาโอเคฝ่ายพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจอนก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ปจอนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง